เอาละวัยรุ่นข้าวมันไก่หวังว่าจะเป็นตาสุดท้ายของวัยรุ่นข้าวมันไก่แล้ว นั่นนะ วัยรุ่นข้าวมันไก่ขอกินไก่สักตาเถอะ ตาที่ขอกินไก่เถอะถึงแม้จะมีแค่สองคนก็ตาม ขอกินไก่เถอะ นะขอร้อง หวังว่าเราลงไปแล้วเราจะไม่หายแล้ว ไม่หายแบบไฟในพริบตา เอาละทีมมาครบละสามคน ไม่มีคนนั่นเหรอ ต้องมีดิ ไม่มีนี่มันแปลกนะเนี่ย เฮ้ย แปลก แปลกมาก ไม่เคยเห็น เฮ้ย มาเล่นหน่อยดีกว่า
I got supplies.
เกือบแล้วมา เกือบมาร์คให้เขาได้ไหมล่ะ M14 โอ้ M14 ลูกพ่อ เฮ้ย คนไทย คนไทยไซเจโหฮิว ไอ เวียดนามโดนอะไรเนี่ย ธงชาติอะไรเนี่ย นี่ขวารัด <laughs>
Help! Watch out!
โอเค ขอซุปเพื่อนขึ้นมาก่อนแล้วกัน โอ้โห เกือบแตก นี่ไง เจอแล้ว
Watch out!
เอา โดนนะ เอ๊ะอยากเล่นสไนวะ นี่นะ <laughs> ต้องโดน เองต้องโดน อยู่ไหนอะ เฮ้ย
Watch out!
เข้าบ้านแป๊บ เข้าบ้านแป๊บ โอ้โห ยิงโคตรแรง โดนด้วยเหรอวะเมื่อกี้ โอ้โห เลือดหายไปครึ่ง
Help!
เฮ้ย
Nope, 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 nope.
Awesome. Watch out! Please recall me. Help!
โอ้ โดนทั้งหน้าทั้งหลัง โอ้ย อยากกินไก่นะเฟ้ย
Please recall me.
ไปไหนได้ไหม
Sorry, bro.
I'm recalling a teammate.
ฮู้
Thanks.
ทันเว้ย
Marked a location.
อ่ะ เพื่อนมาใคร อ๋อ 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 อยู่แล้ว โอ้ลุ้นลุ้นเชี่ยๆขอจริงจังเข้าสู่โหมดจริงจังเลยกัน
Awesome.
โอ้ สวยเพื่อน ตัวสุดท้าย เฮ้ย อยู่นี่
Watch out!
โอ้ชนะเว้ย กินไก่แล้วเว้ยไอ้เวียน วัยรุ่นข้าวมันไก่ได้กินไก่แล้ว ในที่สุดวัยรุ่นข้าวมันไก่ก็ได้กินไก่สักที โอ้โห แบตอ๋อ โอ้หลังจากเล่นมา10 เกมโอ้ในที่สุดก็ได้กินไก่ อ๋อ เอาละสำหรับใครที่ชอบคลิปของวัยรุ่นกินไก่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้วัยรุ่นกินไก่ อย่างผมด้วยนะครับไปละ
We're the best.
บายบาย